สวัสดีค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อเกียร์ออโต้ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V 2.4L เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อคันนี้ปี 2007 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะคันนี้รถสวยสภาพดีได้เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าสีครีมด้วยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามมาไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เป็นรถ SUV ที่กว้างนั่งสบายมากๆเลยค่ะ Honda CR-V 2.4L เกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อปี 2007 ค่ะ แม็กลายสวยเลยนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะหนังสีครีมดูสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ ระบบ central lock ค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ แอร์แบ็ก ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ กว้างนั่งสบายนะคะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เบาะพับได้ด้วยนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์นะคะ บัตรประชาชนค่ะ สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนค่ะ ก็ออกรถได้แล้วนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ สภาพดีค่ะ ได้ขับ 4 ด้วยนะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะ เป็นรถที่ขับดี เครื่องแรงนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ นั่งสบายค่ะ ไม่อึดอัดนะคะคันนี้ Full option เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ดูภายในสิคะสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะคะ เบาะหนังสวยมากๆเลยนะคะ สภาพดีค่ะ ผ่อนเดือนละแค่ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ หน้าเครื่องค่ะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ 2.4 ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ แอมจะมารีวิวรถให้ดูกันทุกวันเลย อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนล่ะ บ๊ายบายค่ะ